โอเคครับก็ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่นะฮะ ต้องสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 แล้วก็ปีพ.ศ. 2546 นะครับผม ผมเห็น ช่อง YouTube บางช่องแล้วก็ช่องใหญ่ๆบางช่องนะครับประกาศรับซื้อ 30,000 บาท จริงไหมนะครับผม ถามว่า 30,000 บาทจริงไหมนะครับผมจะพูดยังไงดีฮะ คือหน้าปกคลิปกับตัวอย่างมันไม่เหมือนกันนะฮะ คือหน้าปกคลิปมันใช่ฮะแต่พอเข้าไปดูตัวเต็มคลิปมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะ ยังไงก็ต้องลองดูเอานะฮะมันไม่สำหรับผมมันไม่ถึงนะครับผม แล้วต้องขออธิบายก่อนนะครับ ที่เขารับซื้อกัน 20,000 30,000 นี่ก็คือว่า มันไม่ใช่แบบที่เขาทำหน้าปกนะฮะ ก็จะเป็น เหรียญ error coin บ้างพระเศียรตรงบ้างอะไรบ้างนะครับผมมาครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับของเรามีไหมนะครับผม ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับช่องผมนี้ต้องบอกว่าช่องมือใหม่นะครับผม แต่บางอย่างมันเห็นแล้วก็มันขัดใจผมนะฮะต่อให้ผมเป็นมือใหม่ก็ผมเห็นแล้วมันไม่ใช่นะครับ คือ ถ้าราคา 30,000 บ้าง 20,000 บ้างทำไมไม่เอาตัวอย่างที่มันราคามีจริงๆมาขึ้นนะฮะมันไม่ใช่นะครับผม แต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะครับ ถามว่า ส่วนตัวผมนี่ ราคาถึงไหมไม่ถึงนะครับเหรียญปี46ก็หลักร้อยนะฮะไม่ถึงหลักหมื่นนะฮะ บางทีใครที่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าร้านใหญ่ๆระดับประเทศนี่เขารับซื้ออันนั้นคือผมไม่เถียงนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า นักสะสมบางกลุ่มแล้วก็บางช่อง YouTube ถามว่าเขารับซื้อไหมครับ หน้าปกคลิปมันประมาณนั้นแหละครับผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับมันพูดเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบางช่องเขาจะหมั่นไส้เอานะครับ ช่องนี้มือใหม่ทำไมมันมาขยี้เรากันจังเลยวะอะไรประมาณนั้นนะ เปล่าครับที่ผมต้องมาพูดเพราะว่าผมก็มีไงฮะ เรื่องของเรื่องเนี่ย เดี๋ยวพอผมโพสต์ไปปุ๊บ หาว่าผมโกหกอีก ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปดูช่องอื่นๆลองดูนะหลายๆช่องนะครับไม่ต้องดูช่องเดียวนะครับ ก็สำหรับช่องผมก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม บางช่องเขาก็บอกว่า ประเมินราคาเท่านั้นเท่านี้แบบนู้นแบบนี้ อะไรนะปกคลิปอีกอย่างหนึ่งตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งถ่ายคลิปอีกแบบหนึ่งแล้วก็เหรียญที่ แสดงอีกอย่างหนึ่งประมาณนั้นเราไม่ทำแบบนั้นนะฮะ เราจะไม่ทำแบบนั้น คือเราจะพูดแต่ความจริงนะครับผม ไม่บางทีผมสังเกตมานานแล้วครับว่ามันถึงไหมนะครับ คือ เขาบางช่องเขารับซื้อแบบเขาขายทุกวันเขารับซื้อกันทุกวันเขาลงทุกวันอันนั้นเขารับซื้อกันจริงนะครับ แต่บางช่องก็คือผมไม่เข้าใจนะปั่นกระแสเพื่ออะไรนะฮะยอดวิวเหรอครับไม่เข้าใจครับ คือผมเห็นแล้วผมขัดใจไงครับมันดูไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม อย่าเชื่อทั้งหมดนะครับ เหรียญที่มีราคา 30,000 บ้าง 20,000 บ้างไม่ใช่แบบที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวพอไปดูจริงๆก็คนละแบบนะครับผม โอเคครับถ้าใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คงจะได้ไม่ได้ประโยชน์มากมายหรอกครับอาจจะได้สักขี้เล็บก็ยังดีนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับผมจะมาพูดถึงว่า เขาบอกกันว่าเหรียญ10 บาทปี 2546 เนี่ย 2546 รับซื้อเป็นหมื่นจริงไหม โปรดใช้จักรยานด้วยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายนะครับผม คือ ผมเป็นมือใหม่ก็จริงอยู่นะครับผมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปก็ไม่ใช่ว่าต่อให้ผมเป็นมือใหม่ผมไม่รู้อันไหนที่ผมจะบอกว่าไม่รู้ก็คือผมไม่รู้นะครับ อันไหนที่รู้ก็คือรู้นะครับผม แล้วบางช่องก็จะเล่าให้ฟัง ถ้าบางคนก็ว่าผมว่าทำไมอธิบายแบบอธิบายน้อยจังหรือว่าอะไรนั้น ก็บางช่องคุณดูดิฮะ เหรียญเดียวนะผมจะทำให้ดูนะ เขาพูดไปได้ยังไงเขาก็อยู่แค่นี้นะฮะหมุนอย่างนี้นะฮะ ผมทำไม่ได้ครับผมมีเหรียญกี่เหรียญผมก็ถ่ายทั้งหมดนะประมาณนั้นนะ จะไม่พูดมากทำเพลงนะครับผมประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็ จะมาเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าบางช่องนะครับผม สมมติ ไปไหนละเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มาละ สมมุติว่า2เหรียญเนี้ยทำคลิปอีกหน้าปกอีกอย่างหนึ่ง10 บาทใช่ไหม พอเข้ามาดูตัวเต็มปุ๊บอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยพอเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยถ้าใครมีแบบนี้แบบนู้น30,000บ้าง 20,000 บ้าง มันไม่ใช่นะครับ ถามว่ามีไหมมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีนะครับผมถามว่าราคาแพงไหมแพงนะครับผมแต่หายากนะครับผม ถ้าเกิดว่าช่อง AI ทั้งหลายนี่ผมก็จะไม่ขอแนะนำนะครับแต่ว่าช่องระดับประเทศแล้วก็ มีหน้าร้าน แล้วก็เขาลงคลิปเขารับซื้อทุกวันเขาโพสต์ทุกวันเปิดกล่องบ้างอะไรบ้างอันนั้นอะของจริงนะครับผม ก็ผมก็พูดได้ประมาณนี้นะครับผม ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็ศึกษาหลายช่องนะอุ๊ยทำไมมันแพงจังนะ ถ้าเกิดว่าเหรียญ10 บาทมันแพงขนาดนี้ของเรา มีเป็น10เหรียญเราไม่รวยเลยเหรอเราไม่ได้เป็นแสนเลยเหรอครับประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมไม่อยากพูดแล้วนะ มีราคาขนาดนั้นนะครับผม ส่วน บางคนซื้อหากันก็แล้วแต่นะครับผมมันอยู่ที่คน2คนนะฮะ ว่าก็ประมาณหลักร้อยร้อยกว่าบาทส่วน UNC ก็100 กว่า200เต็มที่แค่นั้นแหละฮะ ไม่ถึงนะครับผมเป็นหมื่นเนี่ย ถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่คงไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ก็ต้องแบบท่านผู้ชมก็ต้องดูข้อมูลด้วยนะครับผม อันนี้ผมมือใหม่นะครับผมแทบไม่รู้เรื่องเหรียญเลยนะฮะแต่ว่า ผมก็พยายามศึกษานะครับผมบางอย่างที่แบบมันเกินจริงผมรับไม่ได้นะฮะ ประมาณนั้นแหละครับ คือ รับซื้ออีกอย่างหนึ่งถ่ายอีกอย่างหนึ่ง พอเหรียญให้ดูอีกอย่างหนึ่งประมาณนั้นแหละครับ บางช่องนะครับผมบางช่องนะครับผมไม่ได้เจาะใจนะครับ ส่วนผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ใครที่ชอบไม่ชอบก็ กดข้ามไปได้เลยนะครับผมผมจะไม่บังคับนะครับแล้วก็ผมก็จะไม่ปั่นกระแสด้วยนะครับผม เหรียญผมมีเป็นแทบทุกพศเลยนะฮะ แต่บางอย่างเรามีแล้วก็แบบเราเห็นเขาประกาศรับซื้อกัน ไอเรานึกว่า เหรียญที่เรามีขายได้จริงอะไรอย่างเงี้ยพอเราจะไปขายซะหน่อยอะไรเงี้ย แหมคนละแบบไปละพอเข้าไปถึงปุ๊บไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเกิดว่า ช่องไหนที่เขามีหน้าร้านเนี่ยอันนั้นคือเชื่อถือได้นะครับผม แต่ช่องไหนที่ไม่มีหน้าร้านก็ ซื้อนะครับไม่รู้ซื้อจริงเปล่านะฮะ แต่ส่วนช่องผมก็ มาศึกษาแบบนี้แหละครับก็สไตล์แบบนี้ฮะ ถ้า จะไม่ปังกระแสแล้วก็จะไม่ได้บอกว่ารับซื้อแต่ถ้าเกิดว่าผมจะขายถ้าเกิดว่ามีคนจะซื้อผมขายให้ได้ประมาณนั้น ก็บางช่องก็ให้ความรู้แล้วก็บางช่องก็ มาบอกแบบนู้นแบบนี้แต่ช่องผมก็คือประมาณนี้แหละครับ อันไหนจริงก็คือจริงอันไหนไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับ ถ้าเกิดว่า บางคนที่เป็นมือใหม่เหมือนผมอย่างเงี้ยอะ เขาไม่รู้เขาก็หลงเชื่อตายเลยครับทีเนี้ย ผมเอาจริงๆผมสงสารคนดูนะครับ คนดูยังไงคนดูก็ต้องเข้ามาดูราคาขนาดนั้นนะใครจะไปรู้ฮะ ก็ ต้องบอกผมบอกตั้งแต่ผมทำ YouTube มาใหม่แล้วนะครับผม ถ้าผมพูดแบบนี้ช่องผมก็สไตล์ประมาณนี้นะครับ จะไม่บังคับจะไม่ว่าคนดูจะไม่อะไรครับชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ ผมก็อาจจะตอบช้านะครับผม ก็ช่องผมก็จะทำคอนเทนต์แนวๆนี้แหละฮะ เหรียญในที่เขาประกาศรับซื้อถ้าผมมีแล้วมันไม่ใช่ผมก็จะออกมาพูดแบบนั้นนะฮะ และส่วน อาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดูแล้วก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ ถามว่าผมเป็นมือใหม่ใช่ผมเป็นมือใหม่แต่เหรียญผมอะอยู่กับผมมา10 กว่าปีแล้วนะครับผม สังเกตท่านผู้ชมลองเข้าไปดูช่องคลิปผมทั้งหมดเข้าไปดูแบบหลายๆคลิปดูฮะ อย่างสมมุติว่าเหรียญบาทผมก็เก็บทุกพศเลยนะฮะ ผมก็เก็บเพราะว่าผมชื่นชอบนะครับผม มาวันหนึ่งไง เผอิญว่าเราจะมาขายสักหน่อยเพราะว่าอ้าวเราเห็นก็ รับซื้อเท่านั้นเท่านี้ ทำคลิปอีกอย่างหนึ่งหน้าปกอีกอย่างหนึ่ง ตาย ผมว่ามือใหม่เหมือนผมยังมีเหรียญเยอะกว่าอีก เอาเป็นว่า เราไม่ต้องไปขายแล้วไปเราทำช่องเองก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะพูดยาวไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมยังไงมันแพงเกินจริงผมจะรับไม่ได้ฮะ ที่รับไม่ได้เพราะอะไรครับ ผมจะขายไงครับ 2-3 หมื่นถ้ารับซื้อนี่ผมขายเนี่ยผมมีอยู่กี่เหรียญเนี่ย2 4 6 8เหรียญอ่ะ สมมุติว่าไม่ต้อง30,000หรอกถ้าเกิดว่าเหรียญละ20,000 บาทเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย2 4 6 8 10เนี่ยเกือบ2-3 แสนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะครับ ไม่มีนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม ส่วนอันไหนที่พูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมง่วงนอนนะฮะ และส่วนคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดนี่ก็แสดงว่าดึกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมสไตล์นี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเหรียญก็สามารถไปดูช่องมอไซค์ได้นะครับผมนิสอนเต Channel แล้วก็นิบันเทิงจิตอีก2ช่องนะครับผม ก็จะมีอยู่3ช่องนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีครับ